สวัสดีจ้า ฮัลโหล大家好，係咪嚇親啊？สำบายดีพี่น้องมาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวมาม่าจ้าวันนี้ โอ้วันนี้มากินแรง หากินหากินแนวแลหากินอันหากินแรงจ้ะ กินแรงเด้อจ้ะ มาเด้อ พ้อกันยำแรงคือเก่าเด้อจ้า มากินจ้ะพี่น้อง กลางค่ำกลางคืนอย่าเบิ่งเด้อ <laughs> เป็นตาย้าน 係咪激到你軟賴賴咁樣啊？冇氣冇力咁樣啊？冇生命咁樣，好似冇生命咁樣啊？香港朋友， <laughs> 香港朋友啊，收睇我真係好少嘅啫，幾個嘅啫嚇，有五個到啦，有五個收睇到啦，有五個人啊收睇啊，香港人啊比較少啲啊。睇唔睇冇所謂㗎，我唔理你㗎啦。啊，你食嘢，唔講咁多。食麵啊！又想知啊，食咩啊？係嘛？食麵啊，煮麵食啊！ <coughs> 泰式麵啊，酸辣啊！ก๋วยเตี๋ยวมาม่าจ้ะ ที่จริงฉันกะว่าจะทำเส้นหมี่แต่พอดีไม่มีเส้นหมี่ มีแต่เส้นมาม่าก็เลยเอาเส้นมาม่า มากินซะก่อน ก่อนที่ตะวันจะตกดิน ใส่ลูกชิ้นไปด้วย 係咪想睇想睇嗰啲啊靚啊 sexy 咁樣啊？係咪啊心攞亂亂想睇咁樣啊？呢度冇 sexy 睇㗎呢度啊，最多係黑人嘅啫，黑親人係有份。
ช่องนี้ไม่มีอะไรเซ็กซี่ดูด้วย มีตลอก <laughs> มีตลอกคนจ้ะ คนดูน้อยๆอะดีแล้ว ก็ยันไทยซิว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 ยันเดไทยอะอ้ามก็ล่ะ บูมตายงานเลยกะ แหลมแรงอ่ะ อืมอย่าวามแรง ฉันใส่ลูกชิ้นไปสิบสองลูก กินลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นปลา ก๋วยเตี๋ยวซุปหมู แซ่บพอกระเทิน ไม่อร่อยอะไรมากมายหรอก พอกินได้ ใส่เครื่องครบนั่นแหละ กินลูกชิ้นให้หมดก่อน ตะวันยังไม่ตกดินเลยมีอาการง่วงนอนแล้ว อ่า ค่อยมีแรงก็หน่อย แนมบ่เห็นดอก อาบน้ำสระผมแล้ว มาทำคลิปอีกก็กินอีก เชื่อเราหลอกชาวบ้านค่ะ <laughs> กลางค่ำกลางคืนอย่าเบิ่งเด้อ กินนิดๆหน่อยๆก่อน ว่ามื้อเย็นกินซะก่อนก่อนที่ตะวันจะตกจะตกดิน ต้องหาอะไรกินซะก่อน เพราะว่าตอนเย็นตอนเย็นตอนมืดค่ำแล้วก็จะไม่กินนะ ไม่กินอาหารเย็น อ่า ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ยาวหยิดยาวลาก กินอีกสองคำจะไปแล้ว ซักผ้าอยู่จะไปทำงาน ไอ้ข้าสายกันซ้ำมาอยู่เอออยู่ไอ้สายซ้ำอ่ะ สายกันซ้ำเยอะก้อนซ้ำเยอะจิบซ้ำ โอเค กินแค่นี้ก่อน กินนิดๆหน่อยๆลองท้องไปก่อน ไม่ได้กินอะไรแล้วมื้อเย็น ก็จะมาหลอกเล่นเฉยๆแล้วนะ <laughs> ขยันหลอกเด้อกบน้อย กบน้อยเป็นคนที่ขยันหลอกเด้อจ้ะเป็นคนชอบหยอกเล่นจ้า ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเป็นคน เป็นคนที่มีแบบว่า ขี้เล่นเป็นคนขี้เล่นเด้อจ้ะ หยอกเล่นซื่อๆนี่แหละบ่มีหยังดอก ไปแล้วจ้าไว้โอกาสหน้าค่อยพอกันใหม่เด้อจ้า